มันก็เลยลง
ไป ยายพาเข้าสวนแล้วทุกคน
ปลูกไปเม็ด
พาเข้าสวนไปปลูกเม็ดถั่วดำ
หมากกะทัน
หน้าฝนแล้วก็เลยจะปลูกหั้นนะ ถ้าเพาะไว้บัดลงไปปลูก มันบ่คืออยู่ดินเดะเนาะ ปลูกอยู่ดินมันขึ้นแล้วก็ขึ้นเลย ถ้าเพาะไว้ในกระถางเราเอาไปลงดิน ลางเที่ยมัน ถ้ามื้อใดมันแดดมันก็สิถูกแดดมันสิเหี่ยวหั้นนะ ก็เลยเอาไปลงดินเลยกับหมากกะทัน กับไปใส่ปุ๋ยต้นไม้ต่างต่าง ใส่หมุย ปุ๋ย ปลูกฮอร์โมนเพิ่นพร้อม ก็เลยรกหญ้าออกพร้อม ถางป่าหญ้าออกพร้อม เวลาลุงข้างสวนเพิ่นมาฉีดหญ้าร่องตามทางหั้นนะ เพิ่นมาฉีดตามทางเพิ่นย้านทางหญ้ามันรก เพิ่นเลยเอายามาพ่นมาฉีดหั้นนะ ย้านมันกระเด็นเข้าสวนเรา ก็เลยสิถางหญ้าออกพร้อมข้างทาง ลุงเพิ่นมักสิมาฉีดพ่นยาหญ้าบ่อย เพิ่นย้านทางรก บัดนี้มันน้ำมันก็ ก็สิเด็น น้ำพ่นก็สิกระเด็นเข้ามาสวนเราหั้นนะ ย้านมาถูกต้นไม้ต้นไหลเรา แต่ว่าก็หลอกบอกลุงเพิ่นไว้อยู่ดอกว่าเพิ่นก็บ่ฉีดดอก ทางสวนเราเพิ่นก็บ่ฉีดเข้าหลาย เพิ่นก็ฉีดแคมแคมทาง เพิ่นก็บ่ได้ฉีดพ่นมาทางสวนเรา แต่ว่าก็ย้านมันฟงเข้ามาหั้นนะ ย้านมันฝุ่นละอองมันจะเข้ามาใส่ต้นไม้เราเนาะ เพราะว่าต้นเรา ต้นไม้เราปลูกไว้หลายแล้วหั้นนะ ย้านมันมาถูกใบถูกไม้ผลผลิตเราที่ปลูกไว้ อือ เพิ่นมาปลูกหมากทัน ปลูกเบี้ยต่างต่างทุกคน ใส่ปุ๋ยพร้อม ใส่ปุ๋ยพร้อม